เช่นเคยนะคะ วันนี้ทางรายการก็ได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสานนะคะ นั่นก็คือจังหวัดขอนแก่นค่ะ จะรู้ไหมคะว่าที่ขอนแก่นมีอะไรน่าเที่ยวหรือน่าสนใจบ้าง ถ้าอยากรู้ก็ตามรายการเรามาเลยค่ะ
สอง หนึ่ง
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงที่พุทธมณฑลอีสานนะคะ พุทธมณฑลอีสานนะคะก็เป็นเหมือนเกี่ยวกับว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวขอนแก่นแล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะคะ เมื่อมาถึงแล้วเราก็เข้าไปไหว้สักการะกันเลยค่ะ
พุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่น สร้างขึ้นในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ แปดสิบสี่พรรษา โดยพระพุทธมณฑลที่สร้างขึ้นนั้นเป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา มีลักษณะเดียวกับพุทธมณฑลที่จังหวัดนครปฐม ใช้เป็นสถานที่ประชุม อบรม สัมมนา และปฏิบัติธรรม ของพระภิกษุสงฆ์ ประชาชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ขนาดใหญ่ ซึ่งจะส่งเสริมภาพลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นและพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัด
มาเป็นสถานที่ที่สองที่เราพามานะคะ ก็จะเป็นบึงขามแก่นนครค่ะ ที่นี่ก็เป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เป็นเหมือนที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวขอนแก่นนะคะ ในที่นี้ก็จะมีแบบกิจกรรมมากมายให้กับผู้ที่ได้เข้ามาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจค่ะไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานให้อาหารนก ให้อาหารปลาออกกำลังกาย เยอะแยะมากมายค่ะ งั้นเราไปเที่ยวชมกันเลยค่ะ
บึงแก่นนครมีลักษณะเป็นบึงขนาดใหญ่ มีเนื้อที่ประมาณ หกร้อยสาม ไร่ ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองขอนแก่น เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีถนนรอบบึงไว้สำหรับวิ่งออกกำลังกายหรือปั่นจักรยาน บึงแก่นนครได้มีการปรับปรุงพื้นที่บริเวณรอบบึงให้เป็นสวนสุขภาพ และสถานที่ออกกำลังกาย ภายในบริเวณสวนรอบๆมีประติมากรรมรูปต่างๆ มีการปลูกต้นคูนและไม้ดัดไว้มากมาย เพื่อให้ดูร่มรื่นและสวยงาม นอกจากนี้ยังมีสนามเด็กเล่น ร้านค้าอาหารบริการแก่ผู้มาพักผ่อน ส่วนทางทิศเหนือของบึงแก่นนครเป็นที่ประดิษฐานอนุสาวรีย์เจ้าเพี้ยเมืองแพ ผู้ก่อตั้งเมืองขอนแก่น บริเวณรอบบึงแก่นนครมีจักรยานและเรือถีบให้เช่า